สวัสดีครับ เช้าแล้วนะครับ ตื่นได้แล้ว วันนี้เราจะไปหาอะไรกินข้างนอกกันนะครับ ตื่นมาก็ เคลียร์ที่นอนก่อนเลยนะครับ ทุกวันเราจะต้องเก็บที่นอนนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บที่นอนนะครับ ตื่นเช้ามาผมจะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่จะทำแล้วมันสำเร็จนะครับ อย่างแรกก็คือต้องเก็บที่นอนก่อนนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับก็ต้องมีหนึ่งคือ เปลี่ยนน้ำพระนะครับ แล้วก็เช็ดฝุ่นนะครับในห้องทุกวันหยุดจะทำนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ววันนี้เรามีภารกิจปลูกต้นไม้นะครับ หลังห้องนะครับ เสร็จแล้วค่อยออกไปหาอะไรกินนะครับส่วนช่วงประมาณสัก 11 โมงนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว เพราะว่า ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้นะฮะ เนาะ เราจะใช้ผ้านี้นะฮะ เราจะใช้ผ้านะครับ ชุบน้ำแล้วก็เช็ดฝุ่นนะฮะ ทั้งหัวนอนนะครับ แล้วก็ทุกที่เลยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ ล้างห้องน้ำนะครับ ซักผ้า ตัวนี้เป็นใช้น้ำประปานะครับ ไม่ซักมือนะครับ จะใช้เครื่องอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าซักมือแล้วใช้ผงซักฟอกแล้วมัน ไม่มีฟองนะครับ ก็เลยต้องใช้เครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็จะเคลียร์ต้นไม้ในห้องนะครับ ต้นนี้ก็คือ นะครับ เอามาแช่น้ำยังไม่มีดินปลูก เมื่อวันก่อนไปซื้อดินมาแล้วนะครับ จะปลูกหลังห้องนะฮะ มีหลายต้นอยู่นะครับ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะครับ สังเกตได้ว่าที่ห้องของผมก็จะมีต้นไม้ ค่อนข้างเยอะนะฮะ เห็นไหมตรงนี้ นะครับ ตรงนี้อันนี้นี่ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ไว้สำหรับบูชานะครับ พระนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนะครับ นี่ นะครับ เป็นพระแล้วก็มีรูป ที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตอนนี้อ้วนหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้จะ ออกกำลังกายนะครับ เพราะจะกรุงเทพจะได้ไม่อ้วนนะครับ เนาะ แล้วก็ฉลอง อะไรวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออนั่นแหละ ฉลองนี้นะฮะ เพื่อน น้องให้มาตอนสมัยไปอบรมแผนกนะครับเป็นของที่ระลึกตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วนะครับใช้สำหรับการเปิดไฟไลฟ์สดนะครับ เนาะ ภารกิจวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้หน้าบวมอยู่เพิ่งตื่นนอนนะครับว่าจะหากาแฟกินซะหน่อยไม่มี เนาะเดี๋ยว ขอทำธุระก่อนนะครับสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันนะครับ